ในตำบลถือว่าเป็นตำบลนำร่อง ที่สสส.สนับสนุนการฝึกอบรม แล้วประเมินผลการทำงานของอสจรของกองร้อยหวาน บวกกับ การประสานงานในส่วนของผู้นำชุมชน สรุปสถิติการเกิดอุบัติเหตุต่อเนื่อง 3 ปี ตั้งแต่ปี 2559 ถึง 62 อุบัติเหตุในตำบล เป็นศูนย์ ทางเจ้าหน้าที่ ตกใจว่าเป็นศูนย์ได้จังไดปีนี้คือหลายแท้ก็เลยบอกคนว่า เราสรุปอุบัติเหตุเป็นศูนย์ในถนนสายรอง ยกตัวอย่างคือถนนในหมู่บ้านถนนเข้าหมู่บ้าน สายบ้านเผิงไปวังกระแสสายหน้ามนไปหนองเดินโอ้ยไปบ้านดงเขาหนองปลาดุก เนาะค่ะจากหน้าโพเขาบ้านน้อยนางคำ สรุปเป็นศูนย์ติดต่อกัน3 ปี ก็เลยบอกว่าผลการปฏิบัติงานของ ผู้นำชุมชนโดยการขับเคลื่อนของ กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยชลบร่วมกับอสจร ในการ ตั้งจุดตรวจจุดสกัด และสรุปผลในภาคกิจกรรม งานประเพณีต่างๆ เรา สามารถ ระงับเหตุอุบัติเหตุ บุคคลที่เสียชีวิต ไม่ให้เกิดได้ เพราะว่าในปี